มีการเกิดเหตุในกรุงเทพมากมายนะครับในกรุงเทพนี่ก็เป็นจุดหนึ่งที่ได้รับผลกระทบแรงตึกสูงอาคารสูงได้รับผลกระทบโดยเฉพาะอาคารสำนักงานสตงนะครับที่สร้างขึ้นมาปรากฏว่าถล่มลงมาเป็นอาคารเดียวจากเหตุการณ์ครั้งนี้มีคนงานติดอยู่ใต้ซากอาคารครับนี่คือหนึ่งในประเด็นที่เราจับตามองวันนี้เพราะว่า มีคนงานติดอยู่ข้างใต้
อืม
มีคนงานที่รอดชีวิตแล้วก็รอคอยอยู่ด้านนอกด้วยเหมือนกัน
ค่ะ ซึ่งคนที่รอคอยด้านนอกแน่นอนคุณผู้ชมเต็มไปด้วยความหวัง แต่กลุ่มนี้เป็นแรงงานที่ถูกลอยแพไม่ได้เงินค่าจ้างไปด้วยท่ามกลางวิกฤตและสาธารณภัยพิบัติที่เกิดขึ้นนะคะ ยังมีอีกปมหนึ่งที่วันนี้ต้องขยายการปริศนาของตัวเลข
ครับ
ว่าตัวเลขแรงงานที่อยู่ที่ตึกสตงทำหน้าที่ในการก่อสร้างตัวเลขจริงๆเท่าไหร่กันแน่ เพราะอะไรถึงมีคำถามเรื่องนี้ เพราะการจ้างงานวันนี้เดี๋ยวเราจะขยายกัน มันไม่ใช่การจ้างงานแบบโดยตรงกับบริษัทผู้รับเหมา แต่เป็นการรับเหมาช่วงจ้างงานนะคะ ซึ่งล่าสุดค่ะทางเครือข่ายแรงงานประชากรข้ามชาติก็ลงพื้นที่ไปพร้อมกับอีกหลายๆองค์กรนะคะ แล้วก็ไปคุยกับแรงงานชาวเมียนมาที่อยู่ที่นั่นค่ะ หนึ่งในแรงงานชาวเมียนมาที่ทำงานก่อสร้างที่นั่น เขาบอกว่าชื่อว่าทูซา เธอเล่าว่าตอนนี้กำลังตามหาเพื่อนร่วมงานที่หายไปสี่คนจากเหตุการณ์อาคารถล่ม ก็ประกอบไปด้วยคนเมียนมาอีกสาม อีกหนึ่งคนเป็นแรงงานสัญชาติไทยนะคะ สามวันที่ผ่านมาเธอไม่ได้รับการติดต่อ หรือความช่วยเหลือใดๆจากภาครัฐ มีเพียงการเปิดให้เธอลงทะเบียนแจ้งคนหายเท่านั้นนะคะ ทำให้ตั้งแต่เกิดเหตุเธอต้องเดินทางโดยแท็กซี่ค่ะ มีค่าเดินทาง
อืม
สามร้อย บาทจากบริเวณแคมป์คนงานที่เธอพักอาศัยที่คลองสาม อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีเดินทางมาที่ตึกสตงที่จตุจักรอ่ะ
ครับ
สามวันติดต่อกันแล้วนะคะ เพื่อมาติดตามความเคลื่อนไหวหน้าจุดเกิดเหตุ เพื่อที่จะรอคอยพบเพื่อนของเธอที่สูญหายไปนะคะ คุณระวีพรดอกไม้ผู้ประสานงานคลินิกกฎหมายแรงงานมูลนิธิเพื่อสิทธิมนุษยชนและการพัฒนา ซึ่งเป็นคนประสานงานช่วยเหลือคุณทูซาเนี่ยค่ะตามข้อมูลตอนนี้คุณระวีพรพบว่าคนไทยที่ติดอยู่ในซากอาคารตอนนี้มี ห้าสิบสอง คน แล้วก็มีชาวเมียนมาอีก ยี่สิบหก คน ชาวลาวชาวกัมพูชาอีกอย่างละหนึ่งนะคะ และระบุตัวตนไม่ได้อีก ยี่สิบสี่ คน ในจำนวนนี้ค่ะพบว่าเป็นการจ้างงานเหมาช่วงต่องานค่ะคุณผู้ชม ตรงนี้เป็นประเด็นนะคะ เพราะว่าการจ้างงานเหมาช่วงต่องาน คือช่องโหว่หนึ่งที่ทำให้เกิดคำถามว่าตัวเลขของแรงงานที่เราพยายามค้นหาและช่วยเหลือตอนนี้ ที่เราประกาศกันที่เราได้ฟังกันมันอาจจะไม่ครบถ้วนหรือไม่ นี่เป็นความสงสัยเป็นคำถามที่เกิดขึ้นจากการลงพื้นที่ไปของเครือข่ายที่เกี่ยวเนื่องค่ะ
ครับ ครับข้อมูลจากเครือข่ายที่ทำงานด้านองค์กรประชากรข้ามชาติครับเขาพบว่ามีบริษัทคู่สัญญารับเหมาสร้างตึกสตงอาคารก่อสร้างย่านจตุจักรบริษัท China Railway Number สิบครับและบริษัทอิตาเลียนไทยเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างแล้วก็มีการจ้างเหมาช่วงมีแรงงานทำงานในตึกเกิดเหตุประมาณสิบห้าบริษัทนะครับไม่ใช่เจ้าเดียวนะครับชื่อเนี่ยก็ปรากฏในภาพนี้ครับบริษัทคู่สัญญาที่รับเหมาสร้างตึกก็คือ China Railway Number สิบแล้วก็อิตาเลียนไทยนะครับอันนี้รับเหมาแต่เราปฏิเสธยากครับว่ามันทำให้เกิดความซับซ้อนยุ่งยากในการตรวจสอบสถานะของแรงงานโดยเฉพาะสิทธิการรักษาพยาบาล ประเด็นสำคัญก็คือในช่วงเกิดเหตุเป็นช่วงเดียวกันกับการต่อใบอนุญาตทำงานแรงงานข้ามชาติที่เพิ่งอนุญาตให้ดำเนินการถึงสิ้นเดือนมีนาคมนะครับทำให้ส่งผลต่อสิทธิที่ยังไม่เกิดขึ้นในช่วงรอยต่อความกังวลหลักตอนนี้สำหรับคนที่เราได้ไปคุยมาอย่างคุณระวีพรจึงเป็นเรื่องค่าชดเชยค่ารักษาพยาบาลรวมทั้งเรื่องของเอกสารประจำตัวนะครับ
อืม ก็เป็นผลกระทบส่วนหนึ่งที่ดูเหมือนจะยังไม่มีความชัดเจนออกมานะคะ เพราะว่าเหตุเกิดขึ้นในกรุงเทพมหานครก็จริง แต่ว่าเรื่องของแรงงานด้านหนึ่งก็คือมีกฎหมายที่ขึ้นอยู่กับกระทรวงแรงงานที่จำเป็นที่จะต้องครอบคลุมการคุ้มครองเรื่องนี้ด้วยค่ะ
ครับ